พระแพงๆอ่ะ ถ้าคุณมีโอกาสเจอนะ ดูง่ายครับ บางทีดูตาเปล่ายังรู้เลยเพราะว่าพระ จะเป็นพระเก่า นะฮะ เพียงแต่ว่า เข้าใจง่ายแต่หาเจอยาก ถ้าหาเจอง่ายก็คงไม่เป็นเบญจภาคีถูกไหม
ครับ
สมเด็จนางพญาองค์นี้
2 นาทีครับอาจารย์นางพญา เนื้อไม่หนีจากบ้านกลางเลยพี่ไก่ธนดล
อันนี้ดูง่าย
ดูง่าย นะ
สวยๆมี3 ล้านครับองค์นี้ ลงสนามครับพี่สุพจน์มานะสัง
รายการสุดท้ายค่ำคืนนี้ แต่เราเห็นเพื่อนๆคุยกันกับนางพญาองค์นี้ ไม่ถึงไม่สมศักดิ์ศรี ผมใช้คำว่าถ้าจะมีพระเบญจภาคี ลงมาในรายการแล้วมองเหมือนกับเป็นพระ ทั่วไปเนี่ย ผมต้องเก็บไว้ก่อน
ระดับหัวแถวของวงการโอ้โห
นะถ้าพระนางพญาลงมาเพื่อนๆพิมพ์กันแบบนี้ แน่นอนครับพระนางพญาไม่มีใครได้เห็นตัวจริงกันง่ายๆ เนี่ยแต่ระดับพระเบญจภาคีลงมาแล้วคอมเมนต์ แบบเนี้ย ไม่สมศักดิ์ศรีเก็บไว้ก่อน โอ้พี่โกน้อยนี่เก็บให้ได้แบบนี้
ใส่
เก็บให้ได้แท้แบบนี้
โชว์พุทธคุณก็คือคุณก็ใช้ได้ใส่
แล้วพระแบบเนี้ย เก็บแล้วเป็นเขาเรียกเป็นหัวแถวเพราะได้เก็บยอดนิยมและแท้ เนี่ยฮะ
รอปิดนางพญาครับพี่สุพจน์
ตลับก็ เนี่ย อันนี้ตลับนะไม่ใช่เลี่ยม อกนูนเล็ก
ตลับนะพี่ใบนี้
ก็ต้องใส่ตลับละพระนางพญา
โอ้ อกนูน โอ้โห นางพญาแบ่งเท่าไหร่ครับรอนางพญา
สลับปิดหลังด้วยโอ้โห3-4
โอ้โหพี่
หมื่นนะมั้งถึง ซื้อได้เปล่า สลับ
ตลับหนักเป็นบาทใบนี้
เออ
ก็ต้องคล้องแบบนี้
สมศักดิ์ศรี
คือพระนางพญาพระเบญจภาคีจะหาสวยๆก็ต้องจ่าย3 ล้านอ่ะ
นางพญาชุดเบญจภาคี โอ้โห
เอาให้แท้ไว้ก่อน
มา 30,000 มา 35,000แล้วครับ
ยังไม่ได้ค่าตลับ
โอ้โหพี่
เข้าใจง่ายดีไหม
ที่สุดของเดือนนี้แล้วครับนางพญาองค์นี้
นะฮะ เบญจภาคี
1 ใน 5เบญจภาคีพระเนื้อดิน
ประมูลเอาตลับหรือไม่เอาตลับ นี่ประมูลเอาตลับหรือไม่เอาตลับ
เอาตลับ
มีแววว่าเดี๋ยว จะต้องรบกวน มิสเตอร์แชร์ทำตลับให้อีกใบ
ต้อง พระพวกเนี่ยมันเหมาะกับหน้าโอแต่เมืองการทำหน้าโอไม่สวยเลย ก็ต้องดูออกแบบ
พ่อแก้วเครือวัน ประหยัด ปิดตาพ่อแก้ว
นะ
โอ้โหเก้าดูง่ายนะ เก้าเลย
ก็ จะได้เห็นพระ แพงๆอ่ะ ถ้าคุณมีโอกาสเจอนะ ดูง่ายครับ บางทีดูตาเปล่ายังรู้เลยเพราะว่าพระ จะเป็นพระเก่า นะฮะ เพียงแต่ว่า เข้าใจง่ายแต่หาเจอยาก ถ้าหาเจอง่ายก็คงไม่เป็นเบญจภาคีถูกไหม
ครับ
สมเด็จนางพญาองค์นี้
2 นาทีครับอาจารย์นางพญา เหนือไม่หนีจากบ้านกลางเลยพี่ไก่ธนดล
อันนี้ดูง่าย
ดูง่าย นะฮะ
สวยๆมี3 ล้านครับองค์นี้ ลงสนามครับพี่สุพจน์มานะสัง
รายการสุดท้ายค่ำคืนนี้ แต่เราเห็นเพื่อนๆคุยกันกับนางพญาองค์เนี้ย ไม่ถึงไม่สมศักดิ์ศรี ผมใช้คำว่าถ้าจะมีพระเบญจภาคี ลงมาในรายการแล้วมองเหมือนกับเป็นพระ ทั่วไปเนี่ย ผมต้องเก็บไว้ก่อน
ระดับหัวแถวของวงการโอ้โห
นะถ้าพระนางพญาลงมาเพื่อนๆพิมพ์กันแบบนี้ แน่นอนครับพระนางพญาไม่มีใครได้เห็นตัวจริงกันง่ายๆ นะแต่ระดับพระเบญจภาคีลงมาแล้วคอมเมนต์ แบบเนี้ย ไม่สมศักดิ์ศรีเก็บไว้ก่อน
ลงสนามครับพี่สุพจน์โอ้โห เนื้อพระกุหลักล้านสภาพนี้ต้องมี300,000
ก็เพื่อนๆพิมพ์กัน นะ ไม่สมศักดิ์ศรี เอาไว้ให้สมศักดิ์ศรีก่อน
ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันดูง่ายครับองค์นี้
แต่ละรายการ วันนี้ เลือกพระลงให้ไม่ถูกเลย หรือพอกันแค่นี้
รายการใหญ่รายการหนึ่งพี่
โหดูคอมเมนต์เข้ามาดีแชร์ ใหญ่ไปนี่ตายกันนะ
อาจจะมีเสือซุ้มอยู่
ใหญ่ไปนี่ตายนะ
สุมกอกำแพงเพชร
สุมกอกำแพงเพชรใช่ เพราะชุ่มราชคาม นะรุ่นแรก เอา รายการสุดท้ายคุณจะเลือกองค์ไหน นะรายการสุดท้ายคุณจะเลือกองค์ไหน
พักกูต้องเหลือกำแพงลงนะ
รายการสุดท้ายคุณจะเลือกองค์ไหน นางพญา
นางพญาครับพี่ทิวาโรดรอนางพญากันทั้งไหล
นี่ก็แท้เข้าใจง่ายนะ ขอคอมเมนต์พี่โอคุณหน่อย แต่อันเนี้ยไม่ใช่กุนิยมแต่ก็สร้างพร้อมกันนั่นแหละครับยุคเดียวกัน
ใช่ เรื่องถูกครับพูด
แต่ไม่ใช่กรุนิยม
ต้องนางพญาครับรายการสุดท้าย นางพญาถึงจะเป็นที่สุดของแจ้ โอ้โห องค์นี้กุหลานทุ่งเศรษฐีไหมครับ โอ้โห
เอาวะเนี่ยคือเนื้อดินอายุ ไม่ต่ำกว่า500 ปี
เพจนี้ดูทุกวันก็ไม่มีเบื่อครับได้ชมของยอดนิยมหายากที่ไม่ ได้เห็นในไลฟ์สดเพจสันขวานครับ
สิ่งที่ผมกลัวเพื่อนๆ เวลาพระเป็นพระแพงๆอ่ะที่ไม่ค่อยได้เห็นในวงการแล้วอ่ะเพื่อนๆไม่กล้าคอมเมนต์ ก็ทำให้ผมอ่ะ กลัวใจด้วย เอามา
ปิดตาขึ้นกล้องให้ชมหน่อยครับพี่ตูนตูนสวัสดีพี่ตูนตูนจ้ะ
โอ้ปิดตาในกลา
ดูง่าย สุกจริงเดือน สวัสดีครับพี่ตูนตูนสุมกอฟังทุ่งเศรษฐี
เวลาพระที่เข้าใจง่ายเข้าใจง่ายจริงๆเข้าใจง่ายมากๆ ถ้า เต็ม ต้องเท่าไหร่แชร์
แก้วเหรอ เคยเห็นคาตาหรือเห็นเปิดกัน
เต็มก็นะถ้าครับเปิดก็ต้องมี 30 30 40
20-30 ล้าน ใช่ อันนี้มีการซื้อขายกันจริงนะครับ
พ่อแก้ว โอ้ยเนื้อเป็นกะลาแล้วครับองค์นี้ ปิดตาอันดับหนึ่งเมืองไทย พ่อแก้วครับพี่โอ้โห ชอบทักษะการดูของอาจารย์มากครับพิสูจน์ได้จริงและชัดเจนสุดๆครับพี่สุวิทย์ดวงแก้ว
คือเป็นเรื่องที่ชัดเจนว่าสิ่งที่พระแท้เนี่ยเวลาเราเห็นเนี่ยเราจะมีคำตอบไปว่าอ๋อแท้เป็นแบบนี้นี่เอง ที่ผ่านมาเราไม่เคยเจอแบบนี้เลย พอเจอแบบนี้เราจะรู้ว่าอ๋อแท้แหละเป็นแบบนี้นี่เอง
หลายสิบล้านโอ้โห สุดๆเลยครับเป็นบุญตามากวันนี้สวัสดีครับพี่ตูนตูนหูซาเบา โอ้โห
จริงๆนี่เป็นเส้นซุ้มใน
แค่ได้เห็นก็จี๊ดเข้าไปข้างในใจแล้วครับองค์นี้
นะ ถ้าองค์เนี้ย คือองค์เนี้ยทุนของผมนะ
ยาด้วยนะครับอาจารย์เดี๋ยวรอสักครู่ครับพี่
นางพญาองค์เนี้ยนะติดที่ว่า แท้ดูง่ายแต่ไม่สวย นะครับแท้ดูง่ายแต่หย่อนสวย แต่ถามว่าสวยจะไปหาที่ไหนนะชั่วโมงนี้เอา
ไม่มีแล้ว สวยก็เป็นล้านน่ะ ประมูลครับนางพญา ปิด 80,000ไม่ต้องประมูลครับนางพญา
นี่ฮะ ตลับก็50,000แล้วพี่
โอ้ทองเป็นบาท
นะตลับก็50,000แล้ว
โอ้พี่
พี่โอ๊ต ลูกนี้ทอง90
นะฮะ นางพญาเนี่ยจำได้ไหมเคยมีเซียนขายไปไม่แท้ด้วยไปเปื่อย700,000
อ่า เข้าใจ
ใช่ไหม
ครับ
องค์นี้ดูไว้พี่ดูอะ
อ่า ได้ทำได้
700,000
ใช่
ไม่เปื่อยด้วย
ครับ
สวัสดีพี่
อันนี้แท้
ทวิโรจน์ครับพี่
ขอเขียนราคาใส่มือรายการสุดท้ายของค่ำคืนนี้
ขอเขียนราคาใส่มือนะครับรายการนี้
ไม่ได้แพงเกินไปหรอก หรือว่าจะไม่เอาตลับ เอางี้ประมูลโดยไม่เอาตลับลดได้50,000ง่ายไหม
ถ้าไม่เอาตลับลดให้ 50,000
ถ้าไม่เอาตลับลดได้50,000นะรายการ ที่สุดของค่ำคืนนี้แล้ว
โอ้โห
นะเมื่อก่อนเท่าไหร่10 ปีที่แล้วกี่บาท5ปีที่แล้วกี่บาท
มี ใช่
ตอนนี้ไม่รู้จะกี่บาท แต่ปีหน้าอีก5ปีข้างหน้า